อ่ะก็สวัสดีนะครับ ก็จะมาสอนสมัครโปร DTAC นะครับสำหรับ Android และ iOS ใช้โปรเดียวกันเลย ก็ให้ทุกคนนะครับโหลดแอป DTAC จากแอป Play Store ให้เรียบร้อยนะ ก็โหลดเสร็จติดตั้งให้เสร็จแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับ ก็แอดมินขายไฟล์นะครับ ต้องทักแอดมินเท่านั้นนะครับ แอดมินมีขายอยู่หลังบ้านเท่านั้น ทักส่วนตัว บนเว็บไซต์ไม่มีขาย ก็เดี๋ยวมาเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยก็เปิดแอปให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนลงมา ตรงคำว่าเมนูแนะนำเนี่ยครับ ให้กดเลื่อนมาครับผม มันจะเห็นคำว่าโปรตามใจ กดเข้าไปเลยหนึ่งที เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่าก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เด้งขึ้นมานะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกตามผมเลยนะ ทำตามให้ทุกขั้นตอนเลย ก็ผมแนะนำนะครับจำนวนวันแนะนำเป็นเก้าสิบวันไปเลย เน็ตเต็มสปีดให้กดไปที่ศูนย์ ศูนย์ จี บี โทรฟรีทุกเครือข่ายให้เลือกเป็นศูนย์ และตรงเลือกได้ความมากกว่าหนึ่งกลุ่มตรงนี้ให้คลิกลงมาครับ อ่า มันก็จะเลื่อนลงมาแบบนี้ ก็ให้ทุกคนนะครับ ติ๊กออกให้หมด ติ๊กออกให้หมดทุกช่องเลย แล้วก็มาติ๊กแค่แอปสายเกมแอปเดียว ก็จะได้ประมาณ หกสิบเอ็ด บาท สาม เดือนนะครับ ให้ทุกคนตั้งค่าตามผมเลยนะ เอาให้เหมือนทุกอย่างเลย และก็กดสั่งซื้อได้เลยครับ และก็กดยืนยันให้เรียบร้อย อ่ะ อย่าลืมเติมเงินเข้าซิมกันด้วยนะ หกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบ บาท ก็เติมเข้าไปครับ ก็สมัครให้เรียบร้อยสำหรับโปรนี้ ก็หลังจากสมัครโปรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปโหลดแอป เดี๋ยวผมตัดไปที่แอปเลยแล้วกัน อ่า สำหรับไฟล์นะครับ มีแอป DAC Tuner และก็แอป NetMob นะครับ ตอนซื้อครับ สามารถบอกแอดมินได้นะครับ ว่าจะเอาแอปไหน ก็ให้ทุกคนติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับแอป DAC ก็กดติดตั้งเสร็จก็กดเปิดเลย อ่า เข้ามาจะเจอหน้านี้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ แอดมินจะส่งไฟล์ให้นะครับ ให้ลูกค้าคัดลอกไฟล์มา แล้วก็มาทำตามวิธีแอดมินเลย ก็กดตรงสามขีดไข่ปลาด้านบน บนขวาบนขวานะครับ กดไปหนึ่งที คำว่า config กดหนึ่งที กดตั้งคำว่า import หนึ่งที แล้วก็ clipboard กดเข้าไปหนึ่งที อ่า ก็จะมีไฟล์เด้งชื่อไฟล์เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนกดโอเค แล้วก็จะมีหน้าตาแบบนี้เด้งขึ้นมา ก็ให้ทุกคนกด connect ได้เลย หลังจากสมัครโปรเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มันต้องเช่าแอดมินนะครับ แอดมินจะส่งไฟล์ให้หลังบ้านบนเว็บไซต์แอดมินขายให้ไม่ได้ครับ ต้องทักมากับแอดมินโดยตรง แอดมินมีขายอยู่กับแอดมิน ก็ใครสนใจก็ทักแอดมินมาแล้วกันนะครับสำหรับ DTAC โปรตามใจเกมมิ่ง